เสียงไก่ขันแว่วมาแต่ไกล ราวกับจะปลุกบางอย่างในใจให้ตื่นขึ้น แต่ไม่ใช่ความฝัน ไม่ใช่เช้าวันใหม่ที่มีข้าวร้อนๆกับไข่ดาวหงฉุย ไม่ใช่ แม่ แม่จ๋า จันจีราหันซ้ายหันขวาในเพิงไม้เก่าๆ ที่หลังคารั่วจนเห็นท้องฟ้า แสงแดดสาดผ่านฝ้าไม้กระดานมาตกตรงหน้าเธอพอดี เธอกอดตัวเองไว้แน่น ทั้งหนาว ทั้งหิว ทั้งกลัว แม่อยู่ไหน เพิงพักหลังนี้ตั้งอยู่หลังตลาดที่ร้างแล้วครึ่งซีก ข้างคลองน้ำเน่าเหม็นที่มีคนเร่ร่อนอยู่บ้างประปราย ต้นกล้วยด้านข้างพอให้ร่มเงา แต่ไม่พอจะหลบฝนหรือเก็บลมหนาวยามเช้าได้ เด็กหญิงวัยแค่เจ็ดขวบกำลังนั่งกอดเข่าบนฟูกเก่าๆ ที่เคยใช้เป็นที่นอนร่วมกับแม่ และจ้องไปที่ผ้าห่มผืนบาง ซึ่งกลายเป็นเพียงเศษผ้า